สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 6 ตุลาคมนะครับ ว่ามีคู่ไหนลีกไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลไทยลีกนัดที่ 7 ลำพูนวอริเออร์เสมอราชบุรี FC 1-1 และอุทัยธานี FC พ่ายการท่าเรือ FC 1-5 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนนัดที่ 9 แอตเลติกบิลบาเอาชนะอามาเรีย 3-0 ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนัดที่ 8 เอมโปลีเสมออูดิเนเซ่ไป 0-0 และเลเช่เสมอซัสโซโอโล 1-1 ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันนัดที่ 7 โบรุสเซียมิชกับบากเสมอไมไป 2-2 ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนัดที่ 8 สตาร์บูกพ่ายกับทางด้านน้องไป 1-2 ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนัดที่ 11 เบอร์มิงแฮมเอาชนะเวสต์บรอมวิชไป 3-1 ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์นัดที่ 8 วอลเลนดัมเอาชนะอูทักไป 1-0 ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลีนัดที่ 9 เบชาเสมอฟอรัสปิซาโลไป 1-1 ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปนนัดที่ 10 อาบาเซนเต้พ่ายกับทางด้านเลบันเต้ไป 0-2 ผลฟุตบอลลีกา 2 ของเยอรมันนัดที่ 9 ดุยเซดอฟเสมอออสนาบุกไป 1-1 และไกเซอร์สลาวเทิร์นเอาชนะฮันโนเวอร์ไป 3-1 ผลฟุตบอลเอเตอร์ดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ อาแจกนะครับเอาชนะวีวีเวลโลไป 3-0 เฮลมอสปอร์ตเอาชนะทางด้านยองอูทักไป 4-0 เอมเมนเอาชนะเทสตาไป 2-0 ดอทเดสเอาชนะคัมบูไป 5-2 โลด้าเอาชนะเอซอักมาไป 3-1 เดนบอสพ่าย FC ไอโอเฟนไป 0-1 PSV พ่าย MVV มาดริดไป 2-3 วิลเลียมทเวนะครับเอาชนะเดอะกัฟส์คัพไป 4-2 เดนฮาร์ดเอาชนะท็อปออสไป 2-1 และ NAC เบด้าเอาชนะโคนิงเกนไป 3-2 โอเคนะครับผมเนี่ยเป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืน ที่ผ่านมานะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ